สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ วันนี้ครูก็มาเฉลยชีตนะคะของ Unit two Past Tenses อีกแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยครูจะทบทวนให้ก่อนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง past tense นะคะ ครูก็จะทวนตั้งแต่แบบที่หนึ่งมีสี่อันเนาะ อันแรกก็คือ past simple ค่ะ past simple เราเรียกง่ายๆกันคนไทยเราชอบเรียกว่า verb ช่องสองนะคะ verb ช่องสองเนี่ยลองนึกถึงซิว่าถ้า verb to be ผันเป็น verb ช่องสองทำได้อะไรบ้าง คือคำว่า was were นั่นเองนะคะนะส่วนสำหรับ verb ช่องสองเนี่ยถ้าปกติเราก็จะเติม ed ใช่ไหมคะ start เป็น started ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า verb เป็น irregular verb ก็อาจจะผันไปเลย เช่น go เปลี่ยนเป็น went เป็นต้น และเมื่อเราทำเป็นปฏิเสธนะคะ เราก็จะใช้คำว่า didn't นะคะในการทำเป็นปฏิเสธนะคะ แล้วคำว่า went เปลี่ยนกลับมาเป็น infinitive คือ didn't go เป็นต้นค่ะ อันที่สองค่ะ past continuous ค่ะ past continuous มีสองส่วนก็คือ verb to be บวกด้วย verb ing นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะผัน verb to be ให้เป็นอดีตเป็น was were บวก verb ing ค่ะนะในส่วนของ past perfect นะคะ past perfect หน้าตาคือฟอร์มเป็น had บวก verb ช่อง สาม หรือที่เราเรียกเราเรียกง่ายๆว่า verb ช่อง สาม จริงๆมันมีชื่อของมันนะคะ คือ past participle นะคะ และอันสุดท้ายค่ะ past perfect con ค่ะ เป็นการรวมกันระหว่าง past perfect กับ past continuous นะคะ หน้าตาก็เลยจะเป็นแบบนี้ค่ะ had been บวก verb ing ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ครูจะอธิบายทีละ tense เลยนะคะ เร็วๆแล้วกันนะคะนะเเวลาที่เราเล่าเรื่องไม่เห็นตรงนี้ใช่ไหมคะเวลาที่เราเล่าเรื่องอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยในอดีตนะคะ เราก็จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อต่อเนื่องกันนะคะ ตรงนี้เราจะใช้นะคะ past simple ทั้งหมดเลยนะคะ past simple มีการใช้หลายแบบ มีมีการใช้สักสองแบบนะคะ อันดับแรกคือเราเรียกมันว่าเป็น completed activities at a specific time in the past เป็นเหตุการณ์นะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำเสร็จแล้วในอดีตนะคะนะอาจจะเป็นมีคำบอกเวลาแบบนี้เป็นต้น เช่น I left school at five p m yesterday. Yesterday คือเมื่อวาน เวลาที่เราบอกว่าเมื่อวานปุ๊บรู้เลยว่าเป็นอดีตนะคะ ใช้กับ verb ช่องสองหรือว่า past simple ค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ I worked from home in April นะคะ In April นี่เป็นการบอกว่าผ่านมาแล้วนะคะ ช่วงโควิดครูทำงานจากที่บ้านค่ะ คุณจะเห็นว่าเราจะมี times expression นะคะ อย่างเช่นคำว่า yesterday, last month, in แล้วก็บวกด้วยปีที่บอกในอดีต เมื่อคุณเจอคำบอกเวลาในอดีตแบบนี้นะคะ เราจะใช้ verb ช่องสอง past simple ค่ะ past simple ยังสามารถใช้ในอีกกรณีหนึ่งได้นะคะ ก็คือเป็นการเล่าเรื่องค่ะ Is used in narration one activity after another นะคะ ครูยกตัวอย่างด้วย คนนี้ค่ะเป็นฮีโร่ของครูเลยนะคะ ใครทราบบ้างว่าเป็นใครคะ นี่คือ Marie Curie นะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ Marie Curie became the first woman to win the Nobel Prize and the first person, man or woman, to win the award twice คือได้รับรางวัลโนเบลถึงสองครั้ง ประโยคแรกไม่มีการบอกอะไรเลยว่าเรากำลังพูดถึงอดีต แต่จริงๆเราก็รู้อยู่ว่า Marie Curie นั้นเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเล่าด้วย verb ช่องสองแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ดู became นะคะ leave เปลี่ยนเป็น left ค่ะ แล้วก็ die เปลี่ยนเป็น died นะคะ มีคำบอกเวลานิดเดียวตรงนี้เองค่ะ แล้วเราก็เข้าใจว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการเล่าเรื่องในอดีตค่ะ ลำดับต่อมานะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า past simple ใช้ในการบรรยาย ในการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตจบสิ้นไปแล้ว อาจจะมีหลาย ๆ เหตุการณ์นะคะ ไปเรื่อย ๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ กินระยะเวลานานนะคะ กว่าแล้วก็อยู่ในช่วงที่เกิดช่องสองนั้นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า tense อะไรคะ past continuous นั่นเองค่ะ past continuous หน้าตาคือ was were verb ing นะคะ ทีนี้ past continuous เราใช้อะไรบ้างอย่างแรกเราใช้กับ action in progress คำว่า in progress คือเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เวลาที่เราเห็น tense continuous เรามักจะใช้ภาษาไทยว่ากำลังใช่ไหมคะ มาเป็น action in progress when verb two หรือ past simple นั้นกำลังเกิดขึ้นนะคะ ก็คือมีเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ก่อนค่ะ เป็น past continuous แล้ว verb ช่องสองหรือ past simple เกิดขึ้นมาค่ะนะคะ ครูยกตัวอย่างตามนี้ค่ะ เช่น I was walking to the station when I met John นะคะ ในขณะที่ฉันกำลังเดินไปนะคะที่สถานีนะคะ ฉันก็เจอจอห์นค่ะ หรืออีกประโยคนึง เช่น while I was shopping I saw Tom นะคะ ประโยคนี้เห็นชัดเจนเลยคือมีคำว่า while ซึ่งเราสังเกตว่าคำว่า while นั้นเราจะใช้กับ tense ที่เป็น continuous เสมอนะคะ ซึ่งแปลได้ว่าในขณะที่ฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่ฉันก็เจอทอมนะคะเหตุการณ์ที่กินระยะเวลายาวนานกว่า เช่น was shopping was walking นั้นเราใช้ continuous นะคะ ส่วน verb ที่เกิดขึ้นมาขัดนั้นเราใช้ verb ช่องสองหรือว่า past simple เช่นคำว่า met กับ saw ค่ะ การใช้ past continuous อันที่สองนะคะ เราใช้ในการ narrate story background or pictures นะคะ เป็นการใช้เล่าเรื่องนะคะ หรือว่าเล่า background เรื่องนะคะ อันนี้จะคุ้นๆเพราะว่าครูยกตัวอย่างมาอันเดียวกันกับกับ present continuous เลยนะคะ ก็คือเราบรรยายวันหรือเวลาหรือว่าอากาศค่ะ เช่น it was a beautiful day นะคะ วันนี้อากาศดีเชียวค่ะคำว่าวันนี้หมายถึงวันนี้ในตอนอดีตที่เราเล่าเรื่องนะคะ The birds were singing and the sun was shining นะคะนกนกก็กำลังร้องเพลงเลยนะ พระอาทิตย์กำลังส่องแสงเรื่องของอากาศเราจะใช้กับ continuous เสมอนะคะลำดับต่อมาเมื่อเรารู้จักนะคะ ตรงนี้คืออะไรนะคะ อันนี้ทั้งหมดเป็น past ใช่ไหมคะ ตรงนี้ที่ครูบอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะหลายหลายอย่างต่อเนื่องกันได้นะคะ ไปเรื่อยๆนั้น เราใช้ past simple ตรงนี้เราใช้อะไรคะ past continuous ที่ยืนกินระยะเวลานานยาวนานกว่าใช่ไหมคะ ทีนี้ตรงนี้ก็ยังเป็น past ค่ะนะคะ แต่เป็น past ที่เกิดขึ้นก่อน past simple เราเรียกมันว่า เราเรียกมันว่า past perfect ค่ะ past perfect มีหน้าตาก็คือฟอร์มของมันคือ had บวก verb ช่องสามนะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เรียกง่ายๆว่าเป็นอดีตที่เกิดขึ้นก่อนอดีตปกติที่เราคุย แล้วก็อาจจะคุยคุยคุยเรื่องตรงนี้อยู่ แล้วเราก็ย้อนไปพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น อันนั้นเราต้องใช้ past perfect นะคะ นักเรียนลองดูตัวอย่างค่ะ ว่า past perfect มีการใช้อะไรบ้าง เช่นในลำดับแรก a finished past action เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและเสร็จสิ้นไปแล้ว before เกิดขึ้นและเสร็จแล้วก่อน main past action main past action คือตรงนี้ค่ะ เราจะเล่าเรื่องที่ตรงนี้เสมอนะคะ แต่เราย้อนกลับไปพูดถึงว่ามีอะไรเกิดขึ้นก่อนอันนี้เราจะใช้ past perfect ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น When we arrived, our parents had already finished the dinner. พอตอนที่เราไปถึงนะคะ พ่อแม่ของเรานั้นทานอาหารเสร็จแล้ว เช่น อันนี้หมายความว่าอะไรนะคะ เราเล่าเรื่องมาด้วย verb ช่องสองมาเรื่อยๆค่ะ แล้วมาจุดหนึ่งก็คือพอเรามาถึงบ้านนะ ปรากฏว่าคุณพ่อคุณแม่ทานข้าวไปเสร็จหมดแล้ว เสร็จหมดแล้วเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆ ก่อนที่เราจะมาถึงบ้านนะคะ เวลาที่เราย้อนหลังไปเล่าเรื่องก่อนหน้า verb ช่องสองเราจะใช้ past perfect ค่ะ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อาจจะมีคำว่า after ได้ เช่น After I had finished my homework, I went to bed. กรณีนี้นะคะครูวงเล็บ had เอาไว้เหลือ verb ช่องสองอย่างเดียวก็ได้ หรือจะใช้ had บวก verb ช่องสามก็ได้ เพราะว่าอะไร After I had finished my homework, I went to bed. จริงๆ แล้วก็คือเราทำการบ้านเสร็จก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราถึงเข้านอน แต่เนื่องจากคำนี้คำว่า after เป็นการบ่งบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการละค่ะ ที่เราใช้แค่เฉพาะ verb ช่องสองได้ เช่น after I finished my homework นะคะ I went to bed อันนี้ก็เข้าใจดีแล้ว หรือคุณจะใช้ past perfect เลย After I have finished my homework, I went to bed แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งว่า past perfect เกิดขึ้นก่อน verb ช่องสองอย่างไร I had never seen a polar bear before she ขอโทษค่ะ she had never seen a polar bear before she moved to Alaska. ตอนที่ move to Alaska เนี่ยเป็นอดีตแล้วนะคะ เช่นสมมติว่าย้ายไปตอนปี สองพันสิบแปด แล้วก่อนหน้าที่จะย้ายไปปี สองพันสิบแปด เนี่ยไม่เคยเห็นเลย แสดงว่า had never seen นี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนปี สองพันสิบแปด ไม่เคยเจอหมี polar bear นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอดีตปกติที่เราย้ายไป ส่วนอันนี้เป็นอดีตก่อนอดีตที่เกิดขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ we we finished all the water before we were halfway up the mountain. อันนี้เขาคงไปปีนเขากันนะคะ ซึ่งความเศร้าก็คือเขาดื่มน้ำหมดก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปถึงครึ่งทางขึ้นเขาไปซะอีก ตอนที่เราขึ้นเขาคือครึ่งทางคือใช้ verb ช่องสองตรงนี้คือ were นะคะ ส่วนกินน้ำกินน้ำหมดไปก่อนหน้านั้นใช้ past perfect ค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ เราจะใช้ครั้งหลาย ๆ ครั้งเลยเราจะเห็นว่า past perfect ใช้กับ by นะคะครูยกตัวอย่างประโยคคล้าย ๆ กันค่ะ เช่น By the time we arrived, our parents had finished the dinner. กว่าเราจะไปถึงบ้าน by the time นั่นแปลว่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ กว่าจะไปถึงบ้าน พ่อแม่ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนที่เราไปถึงบ้านพ่อแม่ทานข้าวเสร็จแล้ว แสดงว่าอะไร แสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นเสร็จสิ้นจบไปก่อนหน้านี้แล้ว ตรงนี้เราจะใช้ verb ช่องสองนะคะ ซึ่งในหลาย ๆ กรณีอาจจะไม่ได้มี verb ช่องสองให้คุณเห็น แต่คุณจะต้องรู้ว่านี่เป็นการพูดถึงอดีตจุดหนึ่งก่อน แล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น เช่น กว่าจะถึงสองทุ่มนะคะ ตอนสองทุ่มน่ะหรอพ่อแม่ของเรานั้นทานข้าวเสร็จแล้ว แสดงว่าเสร็จก่อนสองทุ่มนั่นเอง อันนี้เป็นจุดเวลาในอดีตคือ verb ช่องสองนะคะ ส่วนสิ่งนี้ซึ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเราใช้ past perfect ค่ะ ลำดับต่อมาอันสุดท้ายแล้วค่ะ คือ past perfect continuous นะคะครูเน้นคำว่า uncompleted ค่ะ มันเป็นสิ่งเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วยังไม่เสร็จสิ้น ก่อนอะไร before a second past action second past action นี่ก็หมายถึง verb ช่องสองหรือ past simple นั่นเองครูเทียบเส้นจำนวนนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่เหตุการณ์ที่ดำเนินมาค่ะ ตั้งแต่อดีตค่ะคล้ายๆ past perfect ค่ะ แต่ดำเนินยาวนานค่ะ ยาวนานมาจนถึงจุดไหน มาจนถึงจุดที่เกิด verb ช่องสองค่ะ อาจจะดำเนินต่อไปอีกหน่อยนึงก็ได้หรือเสร็จก่อน verb ช่องสองหน่อยนึงก็ได้นะคะครูยกตัวอย่างเช่น I had been waiting for two hours when she arrived. เรารอมาถึง สอง ชั่วโมง ฉันรอมาถึง สอง ชั่วโมงนะ ตอนที่หล่อนมา นี่คือ สอง ชั่วโมงค่ะที่ผ่านไปนะคะ รอรอรอนะคะ และตอนนี้ก็คือ she arrived นั่นเองค่ะ ทีนี้ต่อมาครูจะเริ่มนะคะเฉลยชีตนะคะ ชีตอันนี้ก็จะเป็นตัวอันที่เขียนไว้ว่า grammar unit two slash one นะคะ นั่นคือ grammar เรื่องแรกของบทที่สองนะคะ เริ่มกันเลยนะคะนักเรียนทำกันหมดแล้วใช่ไหมคะ เราจะเริ่มจากข้อ หนึ่ง match the descriptions with one of the tenses เป็นการให้คุณเลือกนะคะ ชื่อ tense ต่างๆนะคะ มาใส่กับลักษณะการใช้ของ tense นั้นๆครูทวนก่อนนะคะ past simple หน้าตาเป็นยังไงเอ่ย past simple นั้นก็คือที่เราเรียกว่า verb ช่องสองนั่นเองนะคะ ส่วน past continuous คือ was were บวก verb ing นะคะ หรือที่เราเรียกว่า present participle past perfect หน้าตาคือ โอ้ครูพิมพ์ผิดค่ะ past perfect ต้องเป็น had บวก verb ช่อง สาม นะคะเด็กๆ ขอโทษด้วยนะคะ แล้วส่วน past perfect continuous คือ had been บวก verb ing ค่ะ ตรงนี้ผิดนะคะ had บวก verb ช่อง สาม ค่ะ ต่อมาค่ะ ครูยกตัวอย่างข้อแรกนะคะ A shorter past action that interrupted a longer one เขาพูดถึงเหตุการณ์ที่สั้นกว่าที่ขัดกับเหตุการณ์ที่ยาวกว่า เหตุการณ์ที่ยาวกว่า เรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า was were บวก verb ing ก็คือ past continuous นะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดมาขัดเราเรียกมันว่า past simple หรือข้อ A นั่นเองค่ะ ข้อ สอง An uncompleted action that took place before a second past action เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและ uncompleted ค่ะ ยังไม่จบสิ้นจำได้ไหมคะ อะไรเอ่ยที่ยังไม่จบสิ้น นั่นก็คือ นั่นก็คือ เห็นไหมคะ past second past action เนี่ยก็คือ verb ช่องสองนะคะ สิ่งที่ดำเนินมาแล้วยังไม่จบสิ้นนั่นก็คือข้อ B dog past perfect con had been verb ing ค่ะ ข้อ สาม An activity completed at a specific time in the past คำสำคัญคือ completed ค่ะ จบสิ้นไปแล้ว นั่นก็คือ verb ช่อง สอง นั่นเอง ที่เราเรียกมันว่า past simple ค่ะนะคะข้อ สี่ ค่ะ A description of the first of two past actions สังเกตนะคะ มีคำสำคัญสองคำคือ มีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ แล้วเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งในอดีตก็คือนะคะ C past perfect นะคะ past perfect อันนี้อย่าลืมว่าต้องเป็น had บวก verb ช่อง สามหรือ past participle นะคะ ข้อ ห้า An action that was in progress when another shorter one happened นะคะคุณลบนิดนึงนะคะ An action that was in progress คำสำคัญคือ in progress ค่ะ เป็นสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ เวลาที่มี another past action นะคะ เกิดขึ้น another past action คือสั้นกว่าเห็นไหมคะ เกิดขึ้นมาค่ะ ส่วนอันที่ยาวกว่าคืออะไรคะ ก็คือต้องเป็นคุณต้องลบทางไหนเนี่ย ต้องเป็น B boy นะคะ B boy นะคะ past continuous นั่นเองค่ะดำเนินอยู่ก่อน past simple เกิดมาขัดค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ A past action that was in progress over a long a long period of time in the past เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยาวนานในอดีตค่ะ ไม่มีพูดถึงว่าจะมีสิ่งเหตุการณ์อื่นๆมาขัดหรือมาอะไรเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็น background ในอดีตนั้น เราเรียกมันว่าใช้ tense อะไรคะ ใช้ข้อ B ค่ะ เป็น past continuous was were บวก verb ing ค่ะลำดับต่อมานะคะ ข้อ สอง ค่ะ Some of the verbs in the in these sentences are incorrect นะคะ ในประโยคนี้นะคะ บางอันนะคะ จะมีข้อผิด Correct them if necessary นะคะ ถ้าหากผิดอย่าลืมแก้ไขด้วย or tick the ones that are correct อันไหนถูกก็ติ๊กถูกไปค่ะ ลองดูข้อแรกนะคะ We studied when my mobile rang ค่ะ เรา เรียนหนังสือตอนโทรศัพท์มาส่วนใหญ่ถ้าเราจะแปลภาษาไทยก็ถือว่าเรากำลังเรียนหนังสือใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่ากำลังเรียนหนังสือคือข้อไหนที่ผิดคะใช่ค่ะเราไม่ควรใช้ study นะคะถ้า study คือเป็นอย่างนี้ค่ะเหมือนกับเรียนเสร็จแล้วก็โทรศัพท์ดังซึ่งไม่ใช่อันนี้เราน่าจะหมายถึงว่ากำลังเรียนเรียนอยู่โทรศัพท์ก็ดังครูจะดูนะคะเพราะฉะนั้น study นี้ควรจะเปลี่ยนเป็นเหตุการณ์ที่ยาวนานกว่าเราใช้ tense อะไรคะเราใช้ past continuous หน้าตาคือ we were studying นะคะ we were studying เรากำลังเรียนเรียนหนังสืออยู่แล้วอยู่ดีๆโทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้นมาค่ะอันดับต่อมาค่ะนะคะเออเป็น we had had ขอโทษนะคะครูไปเลยไปหน่อยนะคะ oops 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 นะคะ we had had an accident when I'd been driving for a long time without stopping เรานะคะเกิดอุบัติเหตุค่ะตอนที่ดิฉันเนี่ยนะคะขับรถมานะคะเป็นระยะเวลายาวนานโดยที่ไม่ได้หยุดก็คืออาจจะเหนื่อยอาจจะเพลียใช่ไหมคะขับรถเป็นระยะเวลานานนะคะ I had been driving อันนี้ถูกต้องนะคะส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานะคะในท้ายที่สุดหลังจากที่เหตุการณ์นี้ยาวนานเราจะไม่ใช้ past perfect แบบนี้เราจะใช้แค่ใช่ค่ะเราใช้แค่ past simple นะคะเพราะฉะนั้น had had นี่ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า had ธรรมดาค่ะ We had an accident when I'd been driving for a long time without stopping ขับรถมานานมากค่ะนะคะในที่สุดก็เกิดอุบัติเหตุค่ะสาม I saw Julia when I had been shopping นะคะฉันเจอจูเลียตอนที่ฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่อืมอันนี้ส่วนใหญ่เราใช้ว่ากำลังช้อปปิ้งใช่ไหมก็เลยเจอจูเลียเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะไม่ใช้ had been shopping ค่ะเราจะใช้ when I was shopping นะคะตอนที่ฉันช้อปปิ้งอยู่นะคะเจอจูเลียค่ะส่วนใหญ่ had been shopping เราจะใช้กับอะไรที่กินระยะเวลานานมากๆนะคะแล้วก็มีคำบอกเวลาเช่น since กับ for มากกว่านะคะข้อสี่ I saw the film of the book last night ฉันนะดูหนังนะที่ทำจากหนังสือเรื่องหนึ่งเมื่อคืน I had read the book last year อุ๊ยแต่ว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนกันคะ saw นั้นเกิดขึ้นเมื่อคืนเมื่อคืนวานส่วนอ่านหนังสืออ่านไปแล้วเมื่อปีที่แล้วแน่นอนว่าการอ่านหนังสือนั้นเกิดขึ้นมายาวนานกว่าใช้ past perfect คือ had read ข้อนี้ถูกต้องแล้วนะคะต่อมาข้อห้าค่ะ When we left the house the sun shone and the birds were singing จริงๆถ้าคุณได้เรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ parallel นะคะคือการไปในทางเดียวกันคุณจะเห็นได้ว่า the sun shone the birds were singing ข้อนี้เนี่ย the birds were singing จำเรื่องของ background ได้ไหมคะ background action นะคะเราก็จะใช้ background ที่กินระยะเวลานานเนี่ยเป็น past continuous ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะไม่ควรจะใช้ shone ค่ะควรจะใช้นะคะ tense ที่ไปในทางเดียวกันกับ the birds were singing นั่นคือ the sun was shining ค่ะ หก Sarah had got up at six o'clock and then she went for a run. ข้อนี้นะคะดูเผินๆเหมือนกับว่าซาร่าตื่นขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไปวิ่ง เอ๊ะ อันนี้เกิดขึ้นก่อนใช้ past perfect แล้วอันนี้ใช้verb ช่องสองเหมือนจะถูกใช่ไหมคะเพราะอันนี้เกิดขึ้นก่อน แต่ส่วนใหญ่เราไม่ใช้กันค่ะ เวลาที่เราเล่าที่ครูเล่านะคะว่าเล่าเรื่องไปเรื่อยๆว่าเกิดเหตุการณ์นี้แล้วก็เกิดเหตุการณ์นั้น ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เวลาที่เราใช้แค่คำว่า and เชื่อมเราจะใช้แค่ past simple นะคะซึ่งแสดงถึงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้พูดย้อนไปย้อนมา ถ้าเป็นแบบนี้เราใช้คำว่าอะไรเหมาะสมกว่าคะ Sarah got up นะคะ at six o'clock and then เสร็จแล้วก็ออกไปวิ่งนะคะ เสร็จแล้วก็อาจจะ and then she came back and she brushed her teeth ซึ่งเราจะใช้verb ช่องสองทั้งหมดเลยค่ะ ข้อ เจ็ด ค่ะ We finally saw the top of the mountain after we had been climbing for two days. อย่าลืมนะคะคำว่า climb นี่ถ้าเติม ing โดนตรงเสียง b boy เราจะไม่ออกเสียงนะคะ เราเรียกว่า silent นะคะ เพราะฉะนั้นเราอ่านว่า climbing climbing นะคะ We finally saw the top of the mountain ในที่สุดเราก็เห็นยอดเขา after we had been climbing หลังจากที่เราปีนมา สอง วัน ปีนมา สอง วันเห็นคำว่า for ไหมคะ กินระยะเวลายาวนานใช้ had been climbing นะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายมาเห็น saw เกิดขึ้นทีหลังนะคะ อันนี้ถือว่าข้อนี้ถูกต้องแล้วนั่นเองค่ะ ข้อ แปด ค่ะ My mom and dad were meeting each other when they were working at the same hospital นะคะ พ่อกับแม่ค่ะเจอกันนะคะ ตอนที่ทั้งสองเนี่ยทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกันค่ะ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ว่าทำงานไปเจอกันไปนะคะ แต่คำว่า meet ครั้งแรกนั้นหมายถึงว่าได้เจอกันครั้งแรกได้รู้จักกันครั้งแรกนั้น น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สั้นกว่าใช่ไหมคะ คือทำงานทำงานอยู่ในที่โรงพยาบาลนี้อาจจะเป็นระยะเวลาหลายปีนะคะ แต่มีอยู่จุดจุดหนึ่งค่ะ ก็บังเอิญมาเจอแล้วก็รู้จักกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสั้นกว่าทำงานมายาวนานกว่า เพราะฉะนั้น were meeting ควรจะเปลี่ยนเป็น verb ช่องสองก็พอนั่นก็คือ my mom and dad met each other when they were working at the same hospital ค่ะ จบไปแล้วสำหรับข้อ สอง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อ สาม กัน ซึ่งก็คือ Say which event happened or was happening first นะคะ เขาบอกว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อน อันนี้คุณแค่สังเกตว่าอันไหนเป็น tense ที่เกิดขึ้นก่อน verb ช่องสองแสดงว่าเกิดขึ้นก่อนค่ะ ลองดูข้อหนึ่งค่ะ I had breakfast. I had had a shower. จริงๆ คืออันไหนเสร็จเกิดขึ้นก่อน ก็คือ I had had a shower ถูกไหมคะ ทีนี้ครูจะรวมสองประโยคนี้เข้าให้ด้วยกันด้วย เด็กๆจะได้รู้ว่าวิธีการเอาสองประโยคซึ่งเกิดขึ้นไม่ได้พร้อมกันนั้น เอามารวมกัน เราจะแต่งประโยคว่าอะไร เช่นประโยคนี้นะคะ เราอาจจะแต่งแบบนี้ได้ค่ะ I had a shower and then I had breakfast. กรณีนี้อย่างที่ครูบอกว่าถ้าทำอะไรต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆแบบนี้ เราลดมันเหลือแค่ verb ช่องสองได้ค่ะ เรายังรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่าเราเห็นคำว่า and then นะคะ อาบน้ำแล้วก็ใช่ไหมคะ ทานอาหารเช้านะคะ หรือถ้าคุณอยากจะยังคงให้เห็น past perfect ไว้ อาจจะใช้ประเภทนี้ได้ค่ะ After I had had a shower, I had breakfast ซึ่งเหมือนเดิมที่ครูบอกอะถ้าคุณมี after แบบนี้แล้ว คุณสามารถใช้แค่ verb ช่องสองหรือ past simple เป็น I had a shower ได้เลยนะคะ ข้อต่อมาข้อ สอง We'd been eating dinner. John arrived นะคะครูบอกแล้วว่า verb ช่องสองเป็น verb หลักนะคะเป็น verb หลักเหมือนเกิดขึ้นหลังสุดตลอดเลยเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนั่นเองค่ะ We'd been eating dinner นั่นก็คือเรานั่งทานข้าวกันมาอยู่ดีๆค่ะ แล้วนะคะทานมานานมาค่ะ เสร็จแล้วจอห์นก็มาถึง เพราะฉะนั้นเราอาจจะรวมสองประโยคนี้ได้แบบนี้ค่ะ We had been eating dinner when John arrived. ข้อนี้นะคะจะต่างจาก we were eating dinner ตรงที่ตรงที่เราแสดงให้เห็นว่ากินข้าวมายาวนานมากและในที่สุดจอห์นก็มาถึงนะคะข้อ สาม ค่ะ อุ้ยครูเผลอ Frank phoned his best friend John. He had heard John's news นะคะ Frank ค่ะโทรหาเพื่อนชื่อจอห์นค่ะ ซึ่งซึ่ง he had heard John's news อ่ะตกลงอะไรเกิดขึ้นก่อนคะ อ๋อ อันนี้เกิดขึ้นก่อนค่ะ นั่นก็คือเขาไปได้ยินเรื่องของจอห์นเสร็จแล้วเขาก็เลยโทรมา อ๋อ นี่ค่ะ แฟรงค์ค่ะ ไปได้ยินเรื่องของจอห์นนะคะ แฟรงค์ก็เลยโทรหา best friend จอห์นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทำเห็นไหมคะ เวลาที่เราเห็น tense ต่างกันทำให้เห็นว่า had heard นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ เด็กๆอาจจะทำประโยคใหม่เป็นแบบนี้ได้ค่ะ After Frank had heard John's news, he phoned him. He ในที่นี้ก็ต้องหมายถึง Frank ก่อนแล้วคนคนนี้ค่อยเป็น John นะคะ After Frank had heard John's news, he phoned him. ข้อ สี่ นะคะ We played tennis. It had been raining นะคะ ก็คือเราเล่นเทนนิสแต่ว่าก่อนหน้านั้นเกิดอะไรคะ เกิดฝนตกนะคะมายาวนานนะคะ ก็คือฝนตกมานานแล้วแหละ เสร็จแล้วเราก็มาเล่นเทนนิสกันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เก่ากว่านั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าครูแต่งประโยคมาครูก็แต่งประมาณนี้ค่ะ It had been raining when we played tennis นะคะ ฝนตกมานานมากตอนที่เรามาเล่นเทนนิสนะคะ ข้อ ห้า ค่ะ My sister went to work for a newspaper. น้องสาวฉันค่ะไปทำงานหนังสือพิมพ์ค่ะ She has studied English at university. เขาเอ่อเรียนภาษาอังกฤษ ต้องเรียนภาษาอังกฤษต้องจบนะคะที่มหาวิทยาลัยก่อนเนาะแล้วค่อยมาทำงานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันที่เกิดขึ้นเก่ากว่าคือ has studied นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าประโยคนี้เราจะแต่งประโยคน่าจะประมาณนี้ค่ะ My sister went to work for a newspaper because she because คือเปลี่ยนคำนะคะรู้สึกคำว่า because she has studied English at university เนื่องจากเขาเรียนจบภาษาอังกฤษมาค่ะ ก็เลยไปทำงานนะด้านหนังสือพิมพ์ค่ะ ต่อมาค่ะข้อ หก The teacher had been taking the register. มีอาจารย์คนนึงเขาแบบว่านั่งทำทำงาน register ก็ผู้ลงทะเบียนอยู่ใช่ไหมคะ The head teacher The head teacher entered the classroom. คือหมายความว่ายังไง หมายความว่าคือนั่งทำงานตั้งนานใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ head teacher ก็เดินเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นอันไหนเก่ากว่ากันเลย นะคะ อันนี้ had been taking ยาวนานกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาสองอันนี้มาประกอบกันอาจจะประมาณนี้นะคะ The teacher had been taking the register when the head teacher entered the classroom นะคะ ก็คือนั่งทำงานนะคะ นั่งทำ register อยู่นานแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ head teacher ก็คือหัวหน้าก็เดินเข้ามานะคะ อันต่อมาเป็นข้อ สี่ แล้วค่ะ ใกล้จะจบแล้วเด็กๆนะคะ ข้อ สี่ โจทย์คือ complete the story with the correct past simple, past continuous, past perfect simple or past perfect continuous ก็คือทุก tense เลยที่ผ่านมาที่เราเรียนกันนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นบทความที่ไม่ยาวมากนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ตัวอย่างแรกค่ะ ข้อแรกจริงๆเขาทำให้ไปแล้วใช่ไหมคะ We climb all day คำสำคัญก็คือคำว่า all day นั่นเองค่ะ เด็กๆคะครูเคยบอกแล้วนะ ตั้งแต่เรื่องของ present tense ที่เราเรียนกันว่า present นะคะ ที่ใช้กับสิ่งที่ยืนยาวยาวทำยาวนาน เราใช้คำว่า all day, all night, all morning ใช้กับ tense อะไรคะ เราจะใช้กับ perfect con นะคะ ในกรณีนี้เหมือนกันค่ะ ลองดูความหมายนะคะ เรานะคะปีนกันทั้งวันเลยค่ะ ปีนเขาทั้งวัน When we decided it was time to stop ตอนที่เราตัดสินใจได้ว่าเออถึงเวลาที่เราจะหยุดแล้ว เพราะฉะนั้นเห็นคำว่า all day ปุ๊บเราก็ใช้ past perfect con เช่นกันค่ะ We had been climbing อย่าลืมนะคะอ่านว่า climbing ไม่ใช่ climbing นะคะ We had been climbing all day นะคะ ปีนเขากันมาทั้งวัน When we decided ในที่สุดเราก็ตัดสินใจค่ะนะคะ ว่าเราจะนะคะหยุด and rest for the night นะคะ ว่าจะพักและ We were all hungry ดูนะคะ เราหิวกันมาก หิวในอดีตนั่นแหละค่ะ ตอนที่เล่า because we not eat since breakfast เราไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า ตอนที่เราหิวที่เล่านั้นคือเราขึ้นไปถึงข้างบนแล้วใช่ไหมคะ ที่เราบอกว่าเราจะพักใช่ไหมคะ ตอนนี้เราหิวใช่ไหมคะ พอหิวปุ๊บอ้าวตั้งแต่เช้า เห็นคำว่า since ปุ๊บนึกถึงอะไรเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น นั่นก็คือ past perfect เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า We were all hungry because we hadn't eaten since breakfast นะคะ ไม่ได้กินตั้งแต่เช้า Kevin took out the camping stove Kevin ก็หยิบนะคะเตาแก๊สที่เป็นสำหรับแคมปิ้งออกมา and the matches หยิบไฟแช็กออกมาด้วยเออไม่ใช่อะไรนะไม้ขีดไฟด้วย and then cook dinner แล้วให้สังเกตนะคะว่าเขาใช้ตั้งแต่คำว่า took out the camping stove นะคะ เสร็จแล้วก็เพราะคำว่า and then ที่ครูเคยบอกว่าพอ and then ก็คือเกิดขึ้นต่อเนื่องกัน เราใช้ verb ช่องสองได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นเห็นไหมคะ took out นะคะ เสร็จแล้วก็มา cook นะคะ ต่อเนื่องกัน and then เพราะฉะนั้นใช้ verb เดียวกัน tense เดียวกัน นั่นก็คือคำว่า cooked นั่นเองนั่นเองค่ะ and then cooked dinner. He ทำอะไรเอ่ย give everyone a plate of food and we ate เห็นไหมคะ and we ate นั่นก็คือการเล่าเรื่อง ก็คือตั้งแต่หยิบเตาแก๊สออกมาทำอาหารตักเสร็จแล้วก็แจกนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เล่าเรื่องมาเรื่อยๆ เราจะใช้ เราจะใช้แค่ verb ช่องสอง give them again ค่ะ หน้าต่อมาค่ะ We eat when suddenly we hear a strange noise สังเกตว่าแบบนี้คือกำลังทานอาหารกันอยู่ เสร็จแล้วก็ suddenly ก็อยู่ดีๆ มีอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ อันที่ยาวนานกว่านะคะเป็น background อยู่ใช้ we were eating ใช่ไหมคะ We were eating when suddenly we ใช้แค่ verb ช่องสอง heard a strange noise เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาค่ะค่ะ เป็นสิ่งที่อยู่ดีปุ๊บเกิดขึ้นมาเลยนะคะ ใช้ verb ช่องสองพอค่ะ We all look at each other พอเราได้ยินเสียงแปลกๆ เราก็ทำไมคะ หันมามองหน้ากันนี่เป็นการเล่าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ looked ค่ะ เวลาเราเล่าเรื่องปกติใช้แค่ verb ช่องสองนะคะ Was it the wind เสียงลมหรือเปล่า Time passed เวลาผ่านไปเรื่อยๆ But then แต่แล้ว there be another strange noise ยังเล่าเรื่องต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นใช้ verb ช่องสองเหมือนเดิมค่ะ There was a strange noise นะคะ It was exactly the same as the one เสียงเหมือนกับเสียงที่เราได้ยินก่อนหน้านี้อ่านะคะ เห็นเห็นคำนี้ไหมคะ It was กรณีนี้คือเสียงครั้งนี้นะคะ ดังเหมือนกับเสียงก่อนหน้านี้เห็นคำว่า earlier เสียงดังก่อนหน้านี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จบสิ้นไปก่อนหน้านี้ก็คือ past perfect นั่นเอง as the one we had heard earlier. We had never heard a noise like that before. เราไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย And we all very frightened. แล้วเรากลัวมาก ใช้เล่าเรื่องธรรมดาค่ะ We were all very frightened. สำหรับชีทชุดนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนักเรียนไปเรียนของเรื่องของบทที่สองในส่วนที่สองแล้วครูจะมาเฉลยในชีทครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ